สวัสดีค่ะวันนี้ยายปังก็จะพามาขัดกระทะนะคะกระทะของใครที่มีคราบดำๆนะคะที่ติดก้นกระทะเนี่ยค่ะเขาฝังแน่นเราใช้ฝอยขัดหม้อนะคะขัดยังไงก็ขัดไม่ออก วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาขัดแบบวิธีง่ายๆแม่บ้านแบบเราเนี่ยค่ะเราไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะคะขัดยังไงให้เขาขาวใสกิ้งแบบนี้นะคะให้เขาขาวแบบนี้เลย เราจะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะมาดูกระทะของยายปานที่จะเอามาขัดในวันนี้นะคะเขาจะดำแบบนี้เลยค่ะก้นกระทะ แล้วก็ติดแน่นมากฝังแน่นเราใช้ฝอยขัดหม้อแบบนี้นะคะอุ้ยออกแรงมากเลยไม่ออกเลยค่ะ แม่บ้านแบบเรานะคะ จะทำยังไงให้กระทะของเราขาวแล้วไม่ต้องใช้แรงมาก เราจะขัดไม่นานค่ะแป๊บเดียวก็ขาวแล้วนะคะวันนี้ยายปางก็จะพามาทำเลยปานเคยขัดเอาไว้แล้ว มันเขาจะมีอีกใบหนึ่งยายปานขัดเอาไว้นะคะแต่ก่อนยายปานขัดนะคะเขาก็ขาวแต่พอดียายปานก็ทำกับข้าวเขาก็เริ่มดำแล้ว แต่วันนี้จะมาขัดใบนี้ ให้เขาขาว เงา เหมือนใหม่เลยค่ะเดี๋ยวเราอุปกรณ์นะคะวันนี้ยายปานจะใช้กระดาษทราย จะเป็นกระดาษทรายชนิดไหนก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหยาบหรือละเอียดก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์4ใช้เบอร์5เบอร์6ก็ได้นะคะกระดาษทรายนี้ยายปานมีเบอร์4อยู่ ยายปานก็ ไม่มีอะไรมากไม่ต้องตัดหรอกค่ะฉีกเลยเราใช้เอง นี่นะคะก็ใช้แค่นี้ก่อน ปางก็จะเอาน้ำใส่นิดเดียว นิดเดียวก่อน นี่ค่ะใช้ถูเลย ถ้าเขาติดแน่นมากออกแรงหน่อย หมดเลย สีแป้งนี่มาขัดอีกหน่อย จากดำๆนะคะ ขัดแป๊บเดียวค่ะ เห็นไหมคะเริ่มขาวแล้วขัดแป๊บเดียวยายปันก็จะใช้น้ำยาล้างจานใส่ลงไปหน่อยนึง ขัดอีกรอบค่ะยายปันจะใช้น้ำยาล้างจานใส่อีกหน่อยนึง อีกนิดนึงเพราะว่าเขายังออกนิดนึง กระดาษทรายของเราเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลย 2-3 นาทีนะคะ เห็นไหมคะขาวแล้วค่ะ จากก้นกระทะของเรานะคะดำๆอะค่ะ เขาก็ขาว สะอาดแล้ว ตอนนี้ขัดขอบๆออก ได้กระทะใหม่แล้วนะคะ ขัดอีกครั้งนึง เห็นไหมคะ นี่ จากกระทะที่เรา ดำๆนะคะก็กลับมาใสแล้ว ขัดเงาอีกครั้งนะคะก็เอา ซันไลต์ของเราที่ล้างจานนี่แหละใส่ไป น้ำยาล้างจานค่ะ ปางก็จะ ใช้ฝอยขัดอีกรอบ ถ้าเกิดใครมีกระดาษทรายละเอียดขัดอีกรอบได้นะคะ ผิวเขาจะได้ เนียน นะคะปางก็ใช้ขัดแบบนี้ เห็นไหมคะขาวแล้ว ได้กระทะใหม่แล้ว ทำความสะอาดกระทะของเรานะคะ ง่ายๆเลย เป็นแม่บ้านนะคะได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ เห็นไหมคะแต่ด้านหลังนะคะเราก็ขัดได้เหมือนกันก็ใช้กระดาษ ทรายนี่แหละขัด นี่ปานขัดให้ดูว่าทำความสะอาดกระทะทำยังไงให้เขาหายดำ ที่ก้นกระทะค่ะ ทำง่ายๆเราไม่ต้องไปใช้แรงเยอะ นะคะ กระทะของใครที่ก้นดำมีคราบติดแน่นแบบของยายปานเนี่ยค่ะก็ลองใช้กระดาษทรายขัดดูกระทะของเราเงาวาวเหมือนเดิมเลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ